ลัดให้แล้ว นั่นแหละนึกถึงองค์ฌานฌานนี่การเพ่งอยู่ในลมหายใจนั่นเองเรียกว่าฌานก็ดี ทำให้บ่อยทำให้มากเอาตัว เออใส่เบ็ดไปนำทรงฌานไปนำก็ได้ตัว รู้จักว่าล่ะเออ ฝึกเอาตัวแม่นบ่ล่ะฝึกเอาเด้อ ได้ทุกคนนั่นแหละยังก็ดีนี่แหละจังว่าบอกวิธีแต่ละคนแต่ละคน เป็นวิธีที่ลัดสั่ง คำหลวงปู่ดูลย์เพิ่นว่าบางครั้งเขาอาจจะตกกระไดพลอยโจร ไปลักอยู่ดีๆบรรลุโสดาบันก็ได้จักบ่ล่ะ เอาสิยกตัวอย่างในพระไตรปิฎกก็ได้ โจรข้าวแดง ปล้นกี้ขาเด้ โจรข้าวแดงจักว่าล่ะ ขนาดไปฟังธรรมก็ยังลักลักไปฟังเด้ ก็โจรเนาะเห็นว่าล่ะ เออเพิ่นบ่ได้ไปนากล้าไปนั่งฟังธรรมในกลางธรรมกลางหมู่พวกเด้ ก็โจรจักว่าล่ะโจรข้าวแดงนั่นน่ะ พูนไปแอบก็จ้อ นั่งยองๆย่อๆเงียงหูฟังพระพุทธเจ้าเทศน์บรรลุโสดาบันบ่ล่ะจังซั่นแล้ว เพิ่นจ่อจดจ่อในการฟังธรรมเลยมันก็เป็นฌานคือกันเด่น ฌานในการฟังจักว่าเพ่งในเสียงเนี่ยเออเพ่งในเสียงเอาหูนี่ล่ะเพ่งจักว่าล่ะ เออจิตใจเพิ่นใคร่ครวญไปนำแม้การเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ไม่สบายทั้งหลายเป็นทุกข์เนี่ยเพิ่นก็ระลึกไประลึกไปสุดท้ายแล้วเนี่ยความตายก็เป็นทุกข์เฮ้อเกิดมาทันทีเลยเห็นบ่บรรลุโสดาบัน หลังจากบรรลุโสดาบันแล้วศีลของเพิ่นเป็นปกติมือไม่มาเขาขาตายซ้ำ เออรู้จักว่าไปเป็นเทวดาเลยเป็นโสดาบัน จังสั่น นี่แหละจึงบอกว่า ให้พวกเฮาเป็นวิธีที่ทำง่ายเป็นของกลางๆ ให้พากันทรงฌานนี่นะ เฮ็ดเอาเฮ็ดเอา ของไผของมัน บอกทางซื่อๆได้เฮ็ดให้ไปบ่ได้จักว่าล่ะผู้ใดถนัดในแบบใดเฮ็ดเอาแบบนั้นแต่ว่าผู้ใดอยากเว้นขาดจาก อบายน่ะถือเอาเฉพาะพระรัตนตรัยเท่านั้นเป็นเครื่องระลึก ระลึกก็คือคิดถึงนั่นแหละนึกถึงใครควรอยู่ตลอดนั่นแหละเออมีโอกาสทั้งเบิดเลยบรรลุธรรมได้อีก แต่ว่าถ้า ผู้ยังงั้นผีก็เอาพระเจ้าก็นบวัดก็เข้า วัดก็เข้าผีก็เอาพระเจ้าก็นบนั่นน่ะคติบ่แน่นอนจักว่าล่ะ แต่คนที่มีคติแน่นอนเลยว่าต้องไปเทวดาและมนุษย์เป็นทางไปเท่านั้นพระรัตนตรัย นะ บัดนี้เฮาทั้งพระรัตนตรัยพร้อม ทรงฌานพร้อม มันอันใดมันสิกว่ากันบัดนี้แม่นบ่ล่ะ เออสวดมนต์สาธยายเฮาก็สวดมนต์สาธยายอยู่ตลอดในคำสอนพระเจ้า เออท่องจนคล่องปากขึ้นใจ เออรู้แจ้งแทงตลอดด้วยความเห็นหมายถึงรู้ความหมาย นี่ความหมายเขากำลังแปลอยู่เป้งเป้งอยู่นี่นะ เออเข้าใจบ่ล่ะเขาบ่แปลตรงตัวบาลีดอกแปลตรงตัวความรู้สึกใส่กันโลด เออ มันต้องได้ไปแปลอีกอยู่รู้จักบ่ เป็นจังซั่นเด้ แต่ว่าจุติจิตจังซี่เอาอีกแล้วได้แปลอีกแล้วเนาะปฏิทะจิตตปฏิทะนี่ปฏิทิตังนี่โอ้ยพะโวพะวะอยู่หั่นน่ะยาก แม่นบ่ซั่น เออ จะคิดถึงอันใดคิดถึงเฮือนบ่เออปั๊บเห็นโลดเนาะ อืมนั่นแหละเป็นจั่งซั่นก็จังว่า เอาเอาตามมันเป็นทุกคนเป็นได้เห็นได้รู้ได้โลดนะ แล้วพวกเฮาทรงฌานเอาเด้อ ทรงฌานเอา เลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งที่คล่องแต่ว่าสิ่งอยากให้ละมากที่สุดละออกเบิดเลยเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกวัดกับเขาพระเจ้าก็เอาเลยสุดแล้วก็ล่ะ ถือเอาเป็นเครื่องคือพึ่งแล้วหรือก็คือพุทธธรรมสงฆ์เท่านั้นคำสอนพระเจ้ามันก็ ไหลเข้ามาเรื่อยดอกนา เออเวลานอนอ้าวศีลกูบ่บริสุทธิ์ก็งดเว้นเอาบาตรนอนก็ได้ตัวตื่นขึ้นแล้วเลิกพร้อมนั่นมันยังมีเด้ช่วงตกระวางตกกระไดพ้อยโจรดีบ่ดีอาฮอดอรหันต์พุ่น เออธรรมดาบ่ บ่หาตาหันก็ขึ้นอนาคานี่มันก็บ่อยากได้หยังแล้วจักบ่ล่ะเลิกการทำมาหากินเด้อนาคาจักบ่ล่ะ เป็นเองดอกมันเป็นของมันเองดอกอันนั้นน่ะเดี๋ยวมันนึกเอายาวตำรามาว่ากันแนวนั้นก็เลยแต่ว่าเฮาก็ว่านำตำราอยู่คือกันแหละ อืม เดี๋ยวตำราและอาจารย์มาเถียงกันเถอะเออให้เป็นซะก่อนพวกนั้นก็ดี เออแล้วพวกเรียนนั่น พวกฟังธรรมฟังธรรมอาจารย์ใดก็สร้าง อย่าเอามาแสดงความคิดเห็นในการเข้าใจว่าตัวของรู้เด้ โดยเฉพาะพวกฟังพุทธวจนะนี่อย่ามาแย่งอย่ามาแทรกแซงแหม เออเลียตนเจ้าของแน่ นะ ฟังแล้วอันนี้ไม่ตรง บริกรรมพุทโธเป็นเดรัจฉานวิชานี่ กูเรียกตนสูกูเตือนแล้วเตือนอีกเด้อ เออ กับพวก หมู่หลวงปู่หลวงตาทั้งหลายได้ส่งสืบศาสนามาสูหากะเกิดตั้งเด้ เออ และกูเรียกตนสู บอกว่า สูยังไปยึดในสิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นนี่นะสูคิดว่าสูสิพ้นบ่ นะ เออถ้ายังยึด อันนี้ผิด อันนี้ถูกบ่พ้น ดีบ่ดีนั่นน่ะ ไปถือพระอริยะเจ้า เลยตัดมรรคผลของเจ้าของซ้ำจากบ่ล่ะ อริยะเจ้าถ้าขันโสดากันไปบ่ต้องหาอริยะเจ้าบัดนี้ในขณะนั้นเขาเจ้าทรงฌานอยู่นี่นะ เออ ถือถือกันแล้วเด้นั่นจากบ่ล่ะ เออ การทรงฌานมันซ้ำอริยะเจ้าเด้ เป็นสั่นถึงมันสิเป็นโลกิยาฌานก็สร้างในขณะนั้นมันเป็นแล้วจากว่าแต่มันออกมาคือมันบ่ต่อเนื่องมันบ่สืบต่อซื่อๆเด้ ไม่ธรรมดาบ่ เรียกว่าถ้าฟังมาแล้วก็จะไปหาดูถูกผู้อื่นแหม ฝึกเจ้าของดัดตนเจ้าของพุ่น อวดอ้าง พุทธวจนะความนั้นความนี้ ที่กูสอนอยู่นี่มันหยังนั่นน่ะ กูแนะเขาอยู่เดียวนี้ บ่แม่นสิกูไปเว้าแตบาลีแบบกูเว้าแท้ๆมึงสิเข้าใจบ่ล่ะ เนาะ เดี๋ยวตนเจ้าของแหม บ่ต้องมาเรียกตนผู้อื่นที่เขามาฟังเฮาดอก เฮาบ่ปิดบังเด้เฮาสัตว์เอาตรงๆโลดเด้ เฮาธรรมะจักว่า เออ บักใดอีใดเฮาบ่ได้ไว้หน้าอยู่แล้วเออเฮาบ่เชื่อไผอยู่แล้วเฮาพิสูจน์ด้วยตนเองจักว่าล่ะ นั่นแหละถึงสั้นเพิ่นบอกว่าเออ ได้ยินได้ฟังมาแล้วอ่านมาแล้วท่องจำมาแล้วเอาไปสอนเจ้าของเอาไปละนั่นทิราคะสหคตาตัตระเป็นวาระพินันทิวิเสยยะทีทังกามาสวาภวาสวาอวิชชาสวาให้เจ้าของนั่นแปลเอาบัดนี้ นี่แหละ เราจะมาแทรกแซงแหมแต่มึงนั่นมึงก็ไปบวชตัว ถ้ามึงยังบ่ทันได้บวชอยู่นั่นมึงสิแสดงธรรมไว้นั่นใดก็สร้างเขาบ่เชื่อมึง อัตลักษณะของมึงบ่ครบบ่บริบูรณ์บ่แม่นอันอุดมเพศจักบ่ล่ะอุดมเพศคือนักบวช จำไว้ใส่กะโหลกหัวไว้ อุดมเพศคือนักบวชเด้อ น่าเชื่อถือยิ่งกว่ากันอีกเห็นบ่ล่ะ พาผัวพาเมียไปแสดงธรรมนิพพานอย่างนั้นนิพพานอย่างนี้ไผสิเชื่อสูเดี๋ยวนี้ แม่นบ่ล่ะเออนี่เว้าความจริง ไปสองเฮาพาผัวพาเมียจูงลูกจูงหลานไปแสดงธรรมล่ะนิพพานอย่างนั้นนิพพานอย่างนี้ไผสิเชื่อสูเดี๋ยวนี้ แม่นบ่ล่ะ แต่อนาคามีเขาก็บ่หากินแล้ว เป็นซะก่อนจังเว้าพวกนั้น นะนี่เตือนบอกบอกไว้ก่อนนะ ศาสนาสักยมุนีผู้เดียวกันมันจะก็ คือจะเก่งหลายนะ ยังหาลูก กูสิเว้ายังยังออกจากหูเหี่ยวบ่ได้นี่จะมาคุยจะว่าล่ะ เออแล้วจังบอกอย่าแทรกแซง บวช เราไปแสดงเอาสั่งสอนเอา นะอย่ามาแทรกแซงกับเฮา เฮาบ่ได้สนใจไว้หน้าไผ นั่นแหละถึงบอกว่านี่มีธรรมะแปลว่าความจริง ธรรมะต้องเปิดเผยปิดบังมันเศร้าหมองเด้อ แต่จังซั่นแหละ เฮาบวชกับพระพุทธเจ้าเด้เนาะ บ่ล่ะ เฮาบ่เชื่อแต่ว่าเฮาก็บวชมาพิสูจน์เด้อซั่นจังซั่นตัวสูบ่ทันพิสูจน์เลยเออสูบ่ทันได้ออกจากตีนสินหูเหี่ยวเลยจักบ่ล่ะ เออนี่แหละ เอาเต็มที่ก็แบบสูอยากด่าบัดนี้ เออกูเสียสละเด้นี่ฮู้จักบ่ กูกูเสียสละเด้นี่เอาเต็มที่เลยบัดนี้นั่นแหละ จังซั่นเอาสมาทาน